ให้เสียงพากย์โดย paper Family อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เครดิตโดย Novice-Fansub อย่าลืมไปกดติดตามและสนับสนุนด้วยนะ
คุณพนักงานคะ
ค่ะ เพราะทำงานอยู่ในร้านนี้มานานพอสมควร อะไรๆก็เริ่มคล่องไปหมดแล้วละนะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้ก็อยากจะไปได้สวยกับรุ่นพี่ด้วยสิ พยายามทำตัวให้ชินกับโลกนี้ไว้ดีกว่า แต่ว่าก่อนหน้านี้ได้เจอกับตัวเองสมัยก่อนทำเอาตกใจหมดเลยนะ
แม่ ทำไมมันถึงร้อนขนาดนี้เนี่ย
ก็แอร์มันพังอะนะ
เอ๋ กะว่าจะมาตากแอร์เย็นๆแล้วทบทวนสักหน่อย ขี้เกียจแล้วอ่ะวันนี้กลับบ้านกันเถอะ
อืม นั่นสินะ <laughs>
ว่าแล้ว การบ้านช่วงปิดเทอมเนี่ยต้องทำที่โรงเรียนนี่แหละงานถึงจะเดิน เพราะมีคนเยอะเลยอู้ยากด้วยละนะ แถม ถ้าอยู่บ้านจะเผลอคิดถึงแต่เรื่องรุ่นพี่เอา อากาศร้อนทำให้ลำบากอยู่หน่อยก็เถอะ ถ้ามีสมาธิสักหน่อยก็ไม่รู้สึกละ ลุยต่อเรื่อยๆเลยละนะ อืม คนที่อยู่ร้านกาแฟในตอนนั้น ว่าแล้วคาใจจังเลยนะ ถึงรุ่นพี่จะบอกว่าถูกขังไว้ก็เถอะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเลยอะนะ อะเผลอคิดถึงเรื่องรุ่นพี่เข้าอีกละ ตั้งใจหน่อยตั้งใจ หรือว่าจะลองถามรุ่นพี่ไปตรงๆดี เรื่องคนคนนั้น เออ สวัสดีค่ะ ขอโทษที่อยู่ๆเมลไปกระทันหันแบบนี้ พอดีมีเรื่องที่อยากจะปรึกษา ไม่สิ แบบนี้มันดูทางการไป ดีค่ะรุ่นพี่ ขอโทษที่อยู่ๆก็เมลไปนะคะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นี่ฉันถ่อมาโรงเรียนเพื่ออะไรเนี่ย ไม่อยากโดนรุ่นพี่เกลียดเพราะถามอะไรแปลกๆด้วยสิ จะว่าไป หนังที่รุ่นพี่อยากดูมากกำลังจะมาแล้วนี่นา ลองชวนดูแล้วค่อยเปลี่ยนเรื่องคุย ว่าไปนั่น แค่จะเมลหายังทำไม่ได้เลย แล้วคิดจะชวนไปเที่ยวนี่ คงเป็นไปไม่ได้หรอก
นี่ ข้อนี้ทำผิดแล้วนะ ก่อนอื่น ต้องแปลตรงนี้ก่อน
รุ่นพี่ซาโตะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ห้องสมุดเขาให้อยู่เงียบๆนะ
ขอโทษค่ะ โดนรุ่นพี่จับหน้าด้วยล่ะ
ตั้งใจจังเลยนะ มาทำการบ้านที่โรงเรียนเนี่ย
แล้วรุ่นพี่มาทำอะไรเหรอคะ
รู้สึกอยากอ่านบทการแสดงขึ้นมาน่ะ แล้วก็โชคดีที่ที่นี่ก็มีเยอะเลย
เฮ้
ขอโทษที่มารบกวนนะ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามมาได้เลย
อ่าค่ะ ไม่มีสมาธิเลยเว้ย พอมีรุ่นพี่มานั่งอยู่ใกล้ๆแล้วหัวใจมันก็สั่นไปหมดเลย ทำไงดี ถามเรื่องพี่สาวคนนั้นไปเลยดีไหม แต่ว่าก่อนหน้านั้น เมื่อกี้น่ะ แค่โดนชวนคุยก็ทำเอาดีใจเกินจน
นี่ เหมือนงานมันไม่ค่อยเดินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ถ้ายากแล้วก็ให้ช่วยไหม
เอ๊ะ ไม่ต้องหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เอง รบกวนเปล่าๆ
น่าน่าไหนดูซิ
อะ เออ ตรงนี้อะค่ะ
ตรงนี้ก็ยากจริงๆล่ะนะ ตอนแรกๆฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก่อนอื่นก็กลับไปอ่านใหม่ดีๆ
อะ แบบนี้ แล้วต่อไปก็ นี่ เสร็จแล้ว ไม่นึกว่าจะได้รุ่นพี่มาช่วยสอนด้วยละ โชคดีจริงๆที่มาโรงเรียน
จะว่าไปแล้ว นานาสวะเนี่ย หลังจากนี้ว่างไหม ช่วยมาด้วยกันหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ หรือว่าจะชวนเดท แย่ละ ทำไงดี เย็นไว้ใจเย็นไว้ตัวฉัน อ่า ค่ะ ก็ว่างอยู่พอดี
หืม จริงเหรอ ถ้างั้น
แค่อยู่ทำการบ้านด้วยกันก็เยอะมากแล้วแท้ๆ แต่ต่อจากนี้มีอะไรที่มากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ที่ว่า
อ่ะ นี่
บทละคร
ใช่ นั่นเป็นบทที่จะใช้แสดงช่วงงานโรงเรียนอะนะ อยากจะท่องจำบทของตัวเองไว้น่ะ เพราะงั้น ช่วยอ่านบทของอีกคนหน่อยได้ไหม
ฉันเหรอคะ แต่ว่าฉันทำงานแต่เบื้องหลังนะคะ เรื่องแสดงก็ยัง
บทนั้นน่ะ วันจริงเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาแสดง วันนี้ก็แค่ท่องบทเท่านั้นล่ะ แต่ในห้องสมุดนี้ก็เบาๆหน่อยละกันนะ
ถ้างั้น โอเคค่ะ จะลองดูค่ะ
ขอบใจนะ งั้นเริ่มจากหน้าสี่นี่นะ
ค่ะ เอ่อ นี่นี่ มากี่จัง เดี๋ยวกลางที่จะไปค้างกันวันนี้ มันเป็นแบบไหนหรอ
<laughs> โทษที โทษที วิธีอ่านมัน <laughs>
ว่าแล้ว ฉันมันห่วยสินะคะ
ไม่หรอกนะ ฉันชอบเสียงของนานาสวะนะ ไพเราะ ฟังแล้วผ่อนคลายดีน่ะ
ถูกชมด้วยล่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าน่า มาต่อกันเถอะ
ค่ะ เดี๋ยวกลางที่จะไปค้างกันวันนี้มันเป็นแบบไหนหรอ
ห้องพักมันก็แบบธรรมดาล่ะ แต่ชุดยูคาตะที่เขาเตรียมให้มัน น่ารักมากเลยล่ะนะ ไว้ไปถึงเมื่อไหร่จะรีบใส่ให้ดูเลย นานาสวะ
ขอโทษค่ะ เอ่อ โถ อะไรละนั่น ตกใจหมดเลย นี่ขนาดแค่ท่องบทเองนะเนี่ย อย่างกับว่าฉันกับรุ่นพี่ได้ไปค้างที่เรียวกังกันจริงๆเลย ต้องตั้งใจอ่านหน่อยละ ฮ่า เล่นสนุกจนเหนื่อยเลย
เพลินสุดๆเลยนี่นา
ทำเอาง่วงเลย งั้นขอนอนก่อนละนะ
งั้นฉันเองก็นอนเลยดีไหมนะ
ราตรีสวัสดิ์
นี่ มานอนตรงนี้ด้วยกันสิ
ไม่เอาหรอก ร้อนจะตาย นั่นคงทำเอาใจเต้นสุดๆเลยแล้วนะ
เอ๊ะ โธ่ เย็นชาจังเลยนะ ช่างเถอะ ฉันไปฝั่งนั้นเองก็ได้
เอ๊ะ เดี๋ยว วันนี้น่ะ ไม่นะรุ่นพี่
ฉันต้องห้ามใจตัวเองที่เห็นเธอในชุดยูคาตะน่ารักน่ารักทั้งวันเลยนะ
อะ
เอาจริงๆ ฉันยังไม่ง่วงด้วยสิ แล้วก็ ถ้ารีบนอนไป ตอนนี้คงน่าเสียดายออก จริงไหม
อ่า จะว่าไปก็จริงล่ะ
นี่ บทเมื่อกี้มันผิดผิดไปหรือเปล่า
เอ๊ะ
แล้วก็ชิดเข้ามาใกล้เกินไปแล้วนะ
อะ ขอโทษค่ะ คือฉัน
ห้ามตั้งนานไม่รู้สึกตัวเลยอะที่ท่องมาใช้ไม่ค่อยได้เลย ว่าแต่นานาสวะพยายามจะพูดอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
อะไรล่ะนั่นน่ะ
อีกไม่นานจะได้เวลาปิดแล้ว ขอให้นักเรียนที่ยังอยู่
กลับกันเถอะ
เอ๊ะ แย่ละสิ ดันมโนเรื่องแบบนั้นตอนที่รุ่นพี่อยู่ด้วย รุ่นพี่คงโกรธที่ไปรบกวนการท่องบทแน่ๆเลย ฉันเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
อย่ามัวแต่ชักช้าสิ ระหว่างกลับมาต่อกันอีกสักรอบนะ
ค่ะ
เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะ
เอ่อ นานาสวะอายุสิบห้า สาวน้อยที่กำลังมีรักข้างเดียวให้กับรุ่นพี่เซโตะอยู่